สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำคาเฟ่ในโซนหัวหินที่น่าสนใจกันครับ ที่แรกที่เราจะแนะนำคือที่ Top Secret Beach Cafe เป็นคาเฟ่ริมทะเลใต้บีชคลับสีชมพูน่ารักตะมุตะมีร้านใหญ่โปร่งสวยเหมาะสำหรับสายถ่ายรูปหรือนั่งชิลริมทะเลมีความโดดเด่นทั้งในเรื่องของตัวร้านที่ไม่เหมือนใครทำเลที่คุณจะได้เห็นวิวสวยๆของทะเล ที่ที่ สอง เราจะแนะนำที่เย็นใจคาเฟ่เป็นคาเฟ่ที่มีบริการทั้งขนมปังกาแฟเครื่องดื่มต่างๆ บิงซู วัฟเฟิล ไอติมก็มีทุกคนเรียกได้ว่าเมนูหวานเย็นมีเพียบขอให้บอกอยากทานอะไรก็สั่งได้เลยที่สายหวานมาแล้วครบจบในที่เดียวกับบรรยากาศร้านแสนอบอุ่น ที่ที่ สาม เราแนะนำที่ Black Monster หัวหินเป็นคาเฟ่ที่ตกแต่งเน้นโทนสีดำมีพื้นที่ชั้น สอง ด้วยมีมุมถ่ายรูปน่ารักน่ารักบรรยากาศดีที่ Black Monster และที่นั่งภายในร้านมีพอสมควร และมีเมนูเครื่องดื่มมากมายให้เลือกกันได้เลย ที่ที่ สี่ เราแนะนำที่ Row House หัวหินเป็นบ้าน สอง ชั้นที่ถูกดัดแปลงมาจากตึกแถวเก่ามีกลิ่นอายของความเป็น industrial mix เน้นการตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ไม้ล้อมไปกับความร่มรื่นของต้นไม้น้อยใหญ่ทั่วทั้งร้านบรรยากาศดูชิลๆสบายๆปลอดโปร่งมีที่นั่งให้เลือกค่อนข้างเยอะ ที่ที่ ห้า เราแนะนำที่นอมมอคาเฟ่เป็นคาเฟ่สายขนมหวานบรรยากาศร้านสบายๆตกแต่งร้านได้น่ารักและสวยงามในร้านดูหรูเมนูเครื่องดื่มมีให้เลือกมากมายเช่นชากาแฟแถมยังมีเมนูของหวานสำหรับคนที่ชอบของหวานต้องมาลองร้านนอมมอคาเฟ่แล้วจะติดใจ ที่สุดท้ายเราแนะนำที่โพนีคาเฟ่เป็นคาเฟ่แสนเก๋ที่มีตุ๊กตาโพนี่ตามมุมต่างๆ ให้ถ่ายรูปได้ไม่เบื่อเลยตัวร้านแบ่งพื้นที่ออกเป็น สอง โซนให้ได้เลือกพักผ่อนทั้งแบบโซฟารายล้อมไปด้วยโพนี่และของสะสมมากมายที่บอกเลยว่ามุมถ่ายภาพเพียบ ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันที่หัวหิน